โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดอยู่ในงาน 50 ปีโทมิก้านะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเกาลัดจะเอา รถเหล็กนะคะที่เป็น limited นะคะ คือเฉพาะขายเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะคะ เอามาโชว์ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันค่ะ สำหรับตัวแรกนะ ตัวนี้ก็จะเป็น Ferrari นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอบอกไว้ก่อนสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น Honda แล้วก็ตัวนี้ นะตัวนี้จะเป็น Toyota แล้วก็ตัวนี้ ตัวสุดท้ายนี่จะเป็น Nissan นะคะ ก็คือมีขายเฉพาะในงานเท่านั้นนะคะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน
หนึ่งสองโอเค
เยี่ยมเราจะก่อนนะ ค่ะก็สำหรับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น Fairlady Z นะคะ ก็มีขายเฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะคะ 50 ปีโทมิก้า เป็นสีทอง เรามาดู มีโช้คค่ะ เปิดประตูได้นะ สวยงามมากเลยค่ะ
อ๋อโอเค
สำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็น Honda Civic Type R ค่ะ มีโช้คนะ แล้วก็รายละเอียดเนี่ย สวยงามจริงๆนะ มีเฉพาะในงานนี้เท่านั้นค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Toyota GR นะคะ สวยมากค่ะ มีรายละเอียดนี่แบบชัดเจนมากเลย โทมิก้านะ
อ๋อโอเค
ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Nissan GTR ค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความพิเศษของมันเนี่ยก็คือ ตรงนี้จะเป็นใสนะคะ ตรงไฟเนี่ยจะเป็นใสซึ่งปกติเนี่ยก็จะไม่มีทำแล้วนะ แต่เนี้ยเขาก็ทำขึ้นมาฉลองครบรอบนะคะ 50 ปี แล้วก็เปิด ได้ค่ะ แล้วก็กดได้ด้วยนะ ก็คือมีโช้คด้วยค่ะ สวยงามมากค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะก่อนแล้วก็ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะจ๊ะนะแล้วครั้งหน้าจะเอาอะไรมาให้ดูอีกก็อย่าลืมติดตามกัน ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ